สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Hana Fancies ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะพาทุกคนกลับมาที่ vlog โรงเรียนอีกหนึ่งอันค่ะ ซึ่งเราก็จะต้องบอกว่าสำหรับสัปดาห์นี้มีคนไปโรงเรียนน้อยมากเลย ก็เลยทำให้เราสามารถไปโรงเรียนทุกวันได้ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยมีคนมาที่ห้องเราน้อยกว่า 10 คนนี่ค่ะ แล้วก็เป็นคนหน้าเดิมๆด้วยนะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าที่วันจันทร์นะคะ ซึ่งเราก็กำลังพยายามเอางานศิลปะของเราออกจากบอร์ดอยู่ค่ะ ก็คืออันนี้เป็นงานที่เราทำตั้งแต่ตอนปีที่อยู่ม.4 นะคะ แล้วก็มันเผอิญได้ติดบอร์ดโชว์ทีนี้มันก็ครบ รอบ1ปีพอดีแล้วก็เลยมารับงานคืนไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เป็นช่วงแบบพักสิบของเช้าวันจันทร์อะไรอย่างนี้แล้วก็เลยอยากพาทุกคนมาเดินเล่นในโรงเรียนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ได้ความช่วยเหลือจากเพื่อนเราช่วยอัด vlog ให้ค่ะ ย้อนกลับมาที่งานศิลปะของเราดีกว่าค่ะว่าแบบเราอยากจะอธิบายนิดนึงว่างานนี้เป็นยังไงเพราะเป็นงานหนึ่งในงานที่แบบเราภูมิใจที่สุดเลยนะ มันชื่อว่างาน My Favorite Things ค่ะ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพลงที่มีชื่อเดียวกันจากหนังเรื่อง The Sound of Music ซึ่งเป็นหนึ่งในหนังที่พัฒนาภาษาอังกฤษของเราแบบเยอะมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะในคาบอังกฤษของวันจันทร์เราก็ได้เรียนเรื่อง Urban Legend ค่ะ ซึ่งเป็นเสมือนตำนานเมืองหรือว่าเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมาในเขตท้องที่หนึ่งค่ะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก แล้วก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของตำนานเมืองหรือว่า Urban Legend เกี่ยวกับเรื่องDorothy Gale ใน The Wizard of Oz นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในหนังที่แบบเราชอบมากๆ แล้วก็ดูตอนเด็กๆค่ะ แล้วก็เลยแบบโอ้ เป็นคาบอังกฤษที่หนึ่งในคาบอังกฤษที่ดีที่สุดในเทอมเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็เป็นคาบเคมีค่ะ แล้วก็ใช้เวลาในคาบในการสรุปเนื้อหาตัวเคมีเกี่ยวกับหมู่ฟังก์ชันต่างๆ หรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่งเราก็ทำมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเคมีช่วงนี้แบบ มันมีเนื้อหาเยอะมาก แล้วก็ถ้าต้องไปอ่านสอบจริงๆแบบอ่านทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเหนื่อย แล้วก็เลยเอามาสรุปเป็นภาษาของเราอีกทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เป็นคาบเลขค่ะ ซึ่งก็แบบเรียนเรื่องintegrate คาบชีวะของช่วงนี้นะคะ แล้วก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตจะได้เรียนเรื่อง embryology กับการพัฒนาของตัวอ่อนอะไรพวกนี้ค่ะ ตอนบ่ายของวันจันทร์นะคะ เราก็ไปที่ห้องสมุดค่ะ เพื่อว่าไปทำงานต่อ เพราะว่าเผอิญว่าคาบสุดท้ายซึ่งเป็นคาบชมรมเราได้เป็นคาบว่างนะคะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะทุกคน แล้วก็ในที่สุดเราก็มาสายจนได้ค่ะ หลังจากที่มาช้าได้ทั้งหมด 1 วันด้วยกันนะคะ ก็มาสายนี่คือแบบกิมมิคของเราเลยแหละก็คาบแรกของโรงเรียนเตรียมปกติเริ่ม 7:50 เนาะ ก็เห็นได้ชัดจากนาฬิกาเราเลยว่าเรามาโคตรสาย วันนี้นะคะก็เรียนเลขเป็นคาบแรกเรื่องการเลื่อนขนานกราฟ เอาจุดตัดมาทำเป็นแบบจุดที่ง่ายขึ้นสำหรับการคำนวณแบบเหมือนกับเลื่อนขนานที่เรียนตอนม.ต้นค่ะ มันแบบใหม่อะนึกออกไหมไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าน่าตื่นตาตื่นใจเรียกว่าอย่างนี้ก็ได้ หลังจากนั้นก็เป็นคาบเคมีค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก สัปดาห์นี้รวมๆก็คือนั่งสรุปเคมีอย่างเดียวเลยนะคะ อันอย่างตอนเนี้ยแล้วก็สรุปไปด้วย แล้วก็ความจริงก็คือมีเรียนไปด้วยนิดหน่อย เหมือนกับว่าเราทำ2งานของวิชาเดียวกันในคาบอะค่ะ แล้วก็เพราะว่ามีคนมาเรียนแค่แบบ น้อยมากก็เลยได้แบบพวก intensive care อะไรอย่างงี้จากครูก็คือเขาจะเดินดูแบบเราทีละคนแล้วก็อ่ะเธอเขียนโพลิเมอร์ซิเขียนได้เปล่าไม่ใช่แล้วเขียนผิดเขียนใหม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ ก็ดีนะมันพัฒนาตัวเราดีแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างก็คือแบบมันกดดันมากเลยอะแล้วก็ กลัวๆนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็วันนี้เราก็ได้ไปกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนๆนะคะ เสร็จแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยคาบส่วนใหญ่ได้เป็นคาบว่างหมดเลย แล้วก็เลยนั่งเมาส์แบบยาวๆเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็เป็นคาบสุขศึกษาค่ะ ซึ่งเรากำลังเรียนเรื่องเกี่ยวกับโรคประสาทแล้วก็โรคจิตค่ะ เรียนเรื่องความแตกต่างระหว่าง2อันนี้ ทุกคนรู้ไหมว่ามันต่างกันนะ แล้วก็มีโรคที่แบบน่าสนใจอยู่ 2-3 อัน อย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็คือโรคที่รู้สึกเพลียตลอดเวลาค่ะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ้ยเราเป็นโรคนี้หรือเปล่า แต่ว่าไม่น่าใช่นะคะ อย่างกรณีเราน่าจะเป็นว่าแบบขี้เกียจอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะ ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโรคที่แบบน่าสนใจมากเลย เพราะว่าเราเคยเห็นตัวย่อมาหลายครั้งแล้วว่า PTSD แต่เราก็ไม่เคยแบบเข้าไปสังเกตว่าเข้าไปศึกษาจริงๆว่าแบบมันคืออะไรก็เลยมาได้เรียนวันนี้ค่ะ ก็รู้สึกดีมากๆเลย
สวัสดีค่ะ แล้วก็วันนี้วันพุธ เราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้คือแบบแย่มาก สรุปแต่ว่าสุดท้ายก็คือ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีงานไหว้ครูที่โรงเรียน เราก็เลยกะว่าเราไปซื้อพวงมาลัยมา ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปที่โรงเรียนด้วยนะคะ แล้วก็ หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่น
สวัสดีเช้าวันพฤหัสหรือว่าวันไหว้ครูค่ะ ก็วันนี้เราก็มาโรงเรียนค่อนข้างเช้ากว่าปกตินะคะ แล้วเราก็เพิ่งนึกได้ว่าหน้าที่เลขาจดตัวใบรายชื่อเพื่อนๆยังอยู่กับเรา เราก็เลยมานั่งจดใหม่ค่ะ หลังจากที่ลืมจดไปทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ก็ตามนั้นแล้วก็อย่างวันไหว้ครูที่โรงเรียนเตรียมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบเด็กมันเยอะเนาะ ก็เลยจะเป็นแค่การส่งตัวแทนของประจำห้องไปรวมกันที่ห้องรวมห้องโถงเกียรติยศนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นรูปของตัวห้องค่ะ เผื่อว่าใครสนใจนะคะ แล้วก็fun fact อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับงานไหว้ครูก็คือมันเริ่มต้นใหม่ที่โรงเรียนเตรียมค่ะ คือในอดีตมันเคยมีงานไหว้ครูมาก่อน เสร็จแล้วมันก็หายสาบสูญไป เสร็จแล้วโรงเรียนเตรียมก็เป็นโรงเรียนที่รื้อฟื้นมันขึ้นมาใหม่ค่ะ หลังจากจบคาบแรกที่เป็นคาบไหว้ครูนะคะ ก็อาจารย์ประจำชั้นก็ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เลี้ยงซาลาเปาคนทุกคนในห้องนะคะ ซึ่งความจริงก็คือวันนี้มีคนมาที่ห้องเยอะมากเลย เพราะว่าเราอะนัดถ่ายรูปห้องกันก่อนที่จะไม่ได้ถ่ายอีกนะคะ เพราะว่าทั้งปีที่ผ่านมายังไม่เคยได้เจอกันเลยค่ะ แล้วก็พูดถึงเรื่องแจกของนะคะ ก่อนหน้านี้เมื่อตอนแบบต้นปีมากๆเลยเราเคยมาโรงเรียนหนหนึ่งก็ได้เป็นแอลกอฮอล์สเปรย์อันเล็กๆจากครูเหมือนกันค่ะ ก็หอมมากเลยเป็นกลิ่นมะลินะคะ ต่อมาค่ะก็เป็นคาบฟิสิกส์นะคะ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกในม.5 เลยที่เราได้เจอหน้าครูฟิสิกส์เราก็แบบว้าว คือก่อนหน้านี้เรียนออนไลน์มาตลอดเลย แล้วพอมาเจอตัวจริงรู้สึกว่าเขาสอนดีกว่าเดิมแบบเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็อีกเหมือนกันนะคะ ก็คือคนมาแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นบวกกับเรานั่งหน้าสุดก็เลยกลายเป็นว่าเราโดน intensive care อีกแล้วค่ะ ครูก็แบบหนูทำซิเดี๋ยวครูจะดูว่าหนูคิดยังไง แล้วก็แบบโอ้ ก็เนื้อหาที่เรียนช่วงนี้นะคะ ก็มีเรื่องเกี่ยวกับแก๊สอุดมคติ พลังงานความร้อน ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต่างๆ เกี่ยวกับ หัวข้อ 2 อันข้างบนนะคะ แล้วก็พิจารณาหรือว่าคำนวณจากกราฟ ความดันแล้วก็ปริมาตรค่ะ ตอนเย็นนะคะ ความจริงแล้วมันมีคาบนาฏศิลป์ซึ่งต้องไปเรียนกับการเซิ้งค่ะ แต่ว่าเราไม่อยากเซิ้งเราก็เลยหนีกลับบ้านนะคะ แล้วก็ก่อนกลับเราก็ไม่ลืมที่จะดึงตัวน้องตารางสอนเชอร์ล็อกโฮมที่เราอุตส่าห์วาดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ต่อไปที่จะถึงนะคะ มันจะถูกห้องเราจะถูกใช้ในการสอบสอวนที่โรงเรียนเตรียมเป็นศูนย์ค่ะ แล้วก็เลยต้องเก็บทุกอย่างที่เป็นพวกแบบแนวตัวหนังสืออะไรอย่างนี้ออกไปเนาะ แล้วก็วันศุกร์ค่ะ วันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ เรา manage ที่จะตื่นเช้าได้อีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ ตอนนี้ 7:15 แล้วความจริงเรามานั่งตรงนี้ตั้งแต่ 7:05 แล้วก็ พยายามอัดคลิปนี้มาหลายรอบมากๆแล้ว ก็นั่นแหละผ่านไปอีก10 นาทีนะคะ2 วันที่ผ่านมาวันพุธกับวันพฤหัสเราแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เลยรู้สึกแบบ ผิดเนาะวันนี้ก็เลยตื่นเช้าพิเศษตั้งแต่6 โมงมายืดเหยียดกล้ามเนื้อ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนคลิปกฎหมายที่ครูส่งมาให้ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแต่เรายังไม่ได้เรียน แล้วก็ 7:50 น่าจะได้เข้าคาบกฎหมายพอดีค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน
สำหรับคาบกฎหมายสัปดาห์นี้นะคะ ก็เราเรียนเกี่ยวกับกฎหมายอาญาค่ะว่าการกระทำใดมีความผิด การกระทำใดสามารถยกความผิดได้ หรือว่าความผิดไหนมีโทษ ความผิดไหนมีโทษแต่ว่ายกโทษได้อะไรอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นก็มีช่วงว่างนิดนึงเราก็เลยเอามาใช้ทำสรุปเคมีค่ะ ซึ่งเราดีใจมากเลยเพราะว่าในที่สุดเราก็ทำสรุปเรื่องไฮโดรคาร์บอนจบทั้งบทแล้ว ต่อจากนี้จะได้ไปอ่านเรื่องโพลิเมอร์สักทีนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเซอร์ไพรส์นิดหน่อยเพราะว่ามีคาบเศรษฐศาสตร์ด้วย เราก็เลยใช้คาบเศรษฐศาสตร์เนี่ยในการสรุปเนื้อหาเศรษฐศาสตร์สำหรับสอบในอนาคตค่ะ ซึ่งก็ทำได้เยอะพอสมควรเลยนะ เอาละค่ะจบไปแล้วกับสัปดาห์นี้เนาะก็ อะไรประมาณนี้แหละ แบบเพิ่งกลับมาโรงเรียนใหม่ แล้วก็เพิ่งมาแบบตั้งตัวตั้งหลักอะไรอย่างนี้เนาะก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิป vlog 8นะคะ
อ่ะจริงๆเหรอนี่คือจะอัดตลอดทางเลยเหรอ
ฮะ ก็แกก็ไม่ตัดเอาไง <laughs> ไม่แสงตรงนี้มันก็โอเคนะเว้ย พอได้อยู่
สะท้อนแสงอะ
นะ
มี
<laughs> อาจจะด้านหลังเซ ไม่สะท้อนนะ
หรอ
หน้ามันยังไม่มัน รอมันกันเถอะ
ไม่มีเสียงไอ้พูดอะไรวะ
ใช่แกก็บรรยายไปไง
อะไรพักสิบออกมาเดินเล่นอย่างนี้เหรอ
เออ นี่แกบรรยายแกจะลดแก๊ส